เอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นขนม อาหารคำพูด หรือสำเนียงต่างๆเนี่ยอย่างเช่นคำว่าสวยงามในสตูลเขาจะพูดว่าราหมังครับผมราหมังนี่แปลว่าสวยงามและก็เพื่อนนี่ในภาษาใต้ปกติเขาจะเรียกว่าเพื่อนเลยแต่ของสตูลเขาจะเรียกว่ารากันครับผม สวัสดีครับผมบังแลกาดนายอภินันท์ตกเอียดมาจากเพจบังแลกาดและ TikTok บังแลกาดครับก็หาที่มาว่าบังแลกาดนี้มันแปลว่าอะไรเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าบังแลกาดนี้มันแปลว่าอะไรเชื่อพอท้ายสุดไปหาคำโบราณนี้มาจากคนแก่ๆเขาบอกว่าแลกาดแปลว่า ผ้าผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าขาวม้าที่ใส่อยู่ก็เลยนำผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าขาวม้านั่นแหละเอามาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็เลยใช้ชื่อบังแลกาดจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ความภูมิใจที่ได้ทำแบบนี้ก็คือผมเนี่ยมีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนปสามเนี่ยอยากจะเป็นแบบยูทูบเบอร์อยากมีแบบมีรายได้จาก YouTube ก็เลยแบบไปดูรุ่นพี่ที่เขาทำแต่ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มี ไม่มีแบบต้นแบบในภาคใต้บ้านเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วไม่มีต้นแบบเลยในภาคใต้ก็คือดูรุ่นพี่ ในใน YouTube เอาและหลังจากนั้นก็นำมาปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองและหลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆทำมาไม่ว่าจะเป็นเพลงก็ทำมาแล้วร้องเพลง cover เพลงทำมาหมดทุกสิ่งแล้วจนสุดท้ายมาเจอแนวทางของตัวเองก็คือการทำบังแลกาดนี่แหละครับ มุมมองต่อจังหวัดสตูลเนี่ยผมว่าสตูลเนี่ยมันมีแบบมีเอกลักษณ์นะเพราะว่าเป็นเมืองที่มีสองภาษาเหมือนเหมือนที่เนี่ย เอ่อเขาจะใช้ภาษามลายูกันที่ตันหยงโปเนี่ยเขาใช้ภาษามลายูในการพูดกันเพราะว่ามันอยู่ติดชายแดนมาเลและก็สตูลเนี่ยเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นขนม อาหารคำพูดหรือสำเนียงต่างๆเนี่ยมีเอกลักษณ์ทุกสิ่งเลย วิถีชีวิตเดิมๆก็คือยกขึ้นมาหัวเช้านี่คนในเมืองเขาจะกินเบอร์เกอร์แต่ว่ามาในภาคใต้บ้านเราเนี่ยในจังหวัดสตูลเนี่ยเขาจะกินชาโกย ชาโกยที่แปลว่าปาท่องโก๋ครับผมยกขึ้นมาหัวเช้าๆเขาจิบน้ำชา แตกต่างกับในพื้นที่ในเมืองยกขึ้นมาหัวเช้าๆเขาจะซดกาแฟแบบอเมริกาโน่แต่ที่นี่เขาจะซดโกปี้ครับผม เอกลักษณ์ของเพจบังแลกาดก็คือการใช้ภาษาเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นภาษาใต้ที่ผสมภาษามาเลภาษาถิ่นของผมที่เป็นสำเนียงที่ไม่เหมือนกับอำเภออื่นๆแบบนี้ผมก็เลยเอานำมาเสนอในช่องบังแลกาดครับ ก็คืออย่างเช่นคำว่าสวยงามในสตูลก็จะพูดว่าราหมังครับผมราหมังนี่แปลว่าสวยงามและก็เพื่อนนี่ในภาษาใต้ปกติเขาจะเรียกว่าเพื่อนเลยแต่ของสตูลเขาจะเรียกว่ารากันครับผม ผมจะทำเพจไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวแรงเลย เพราะว่ามันเป็นความฝันชิ้นหนึ่งของผมที่สูงสุดในชีวิตเลยก็คืออยากอยากมีรายได้จากการทำวิดีโอ ก็คือจะทำจนกว่าจะไม่มีแรง จะทำจนกว่าจะยกขึ้นไม่รอดภาษาบ้านเราว่า รากันฉันคือแอดไว